สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยของวันที่ 20 สิงหาคม 2568 ครับผม เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ 21 สิงหาคม 2568 แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดู ผลสรุปและก็ดูแนวทางกันต่อนั้น เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียง แนวทางเท่านั้น และเป็นการคำนวณสูตรย้อนหลัง ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ FC พี่น้องทุกท่าน โชคดี ครับผม ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจนะครับ ยินดีกับ FC พี่น้องครับสำหรับแนวทางนะครับ เพื่อนบ้านนะครับเมื่อวานนะครับวันที่ 20 นะครับแนวทางลาวพัฒนาที่เราวางไปให้นะครับผมก็นะครับไม่ทำให้ FC ผิดหวังนะครับผม นะครับ ถึงแม้ว่านะครับผมมีสูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตร 5 ตัวที่ผม คำนวณแล้วนะครับผมแล้วผม บวกลบเลขผิดนะครับผมให้ไปสังเกตนะครับผมบวก เลขวิน 5 ตัวนะครับผม ซึ่งมาตัดกับชุด 15 ตัวนั้นนะครับ ผมก็เลยแจ้งไปใน ใต้คอมเมนต์ ในไลฟ์สดนะครับในไลฟ์สด นะครับว่า ขออภัย FC พี่น้องทุกท่านนะครับ ผมบวกเลขผิดครับแล้วผมก็เขียนเลขวินให้ใหม่นะครับผม ครับ แล้วก็ส่งเข้าไปนะครับผม <coughs> ส่งให้ไปชมนะครับ <coughs> แต่ไม่ได้แก้ไขในไลฟ์สดนะครับมันแก้ไม่ได้ นะครับผลก็ปรากฏว่าออกมาที่ 07 นะครับ 07 นะครับ ก็ขออภัยในความผิดพลาดของตนเองด้วยครับแต่ว่าในคลิปนั้นก็มี 07 อยู่แล้วละครับอันนี้ผมพูดถึงข้อบกพร่องข้อผิดพลาดในการนำเสนอนะครับผม นะครับพอบวกมาถึง 7 แล้วก็7ก็ต้องเป็น 8 แล้วบวก 2 เป็น 0 นะครับอันนี้ผม 7 แล้วผมกลายเป็น 6 แล้วไปบวก2นะครับ เป็น 8 นะครับมันก็เลยหายเลข 0 เลข 0 หายไปนะครับ FC พี่น้อง ก็ขออภัยนะครับแต่ยังไงก็ยังเข้า 07 อยู่นะครับผมยังเข้า 07 อยู่นะครับ ก็หวังว่า FC พี่น้องทุกท่านคงรับทราบและเข้าใจนะครับผมเพราะว่าผมเองก็แจ้งให้ FC พี่น้องทราบแล้วว่า ดวงตาข้างขวาของผมนั้นเป็นจอประสาทตาเสื่อมนะครับผมเมื่อผมจ้องมองนานๆหรือว่าหันรีหันขวางนะครับผมหันซ้ายหันขวาอย่างนี้นะครับภาพมันอาจจะนะครับผมสะดุดไปนะครับ ผมจึงแจ้ง FC พี่น้องทุกท่านให้ทราบว่านะครับว่า เวลาผมทำไลฟ์สดหรือลงคลิปถ้าผมเขียนผิดหรือยังไงให้คอมเมนต์เข้ามาบอกเพราะว่าผมเองนั้นนะครับผม ก็เรื่องจากว่า สภาพของดวงตานั้นไม่เต็มร้อยนะครับผมอันนี้ต้องขอแจ้งให้ FC พี่น้องทราบนะครับเอาละครับทีนี้เมื่อแสดงความยินดีแล้วกับแนวทางลาวพัฒนานะครับผมเราก็มาดูโหมดของแนวทางของฮานอยวันนี้นะครับที่เห็นอยู่นี่ เป็นแนวทางของฮานอยรวมของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมวางสายออกกำลังกายไว้นะครับ4 5 6เรามาเช็คกันครับ นะครับ4 5 6ก็นะครับเข้าไปที่นะครับผม4เข้าไปที่42นะครับ กิจนะครับ46พิ64ปกนะครับผม74สานะครับผม74สาเข้าไปทั้งหมด5ครั้งนะครับ ส่วน5ครับเข้าไปที่35กา25กานะครับผม75 V นะครับผมเข้ามา3ครั้งครับ6ครับ6เข้าไปที่46พิ64ปกนะครับผมนะครับเข้า2ครั้ง นะครับ ก็นะครับสายออกกำลังกายก็ยังเดินดีครับผม5บวก3เป็น8 8บวก2เป็น10นะครับ10ครั้งใน7หน่อยนะครับ ใน7หน่อย ใน7หน่อยนั้นสถิติใน7หน่อยนั้นนะครับที่เห็นอยู่ทั้งหมดเป็นสถิติของ7หน่อยนะครับผม นะครับที่ผมเอามาทำสถิติให้ FC พี่น้องนะครับ ก็คือนะครับผมเฉพาะกิจกาชาด พิเศษปกติ VIP สามัคคีและพัฒนานะครับ7หน่อยทำสถิติให้ชม แต่ FC พี่น้องที่เข้ามาเห็นคลิปหรือว่า นะครับผม อาจจะนำไปใช้งานนั้นสามารถใช้ได้ตลอดทั้งวันนะครับตรงนี้เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปนะครับอันนี้เป็นสูตรหน่อยรวมทั้งวันนะครับผมแต่สถิติที่ทำให้ชมนี้แค่7หน่อยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนต่างๆหน่อยต่างๆนั้น FC พี่น้องก็ไปทำสถิติเอานะครับผมนะครับ อันนี้ผมพูดทุกวันอยู่แล้วนะครับผม นะครับ FC ใหม่ๆเข้ามาอาจจะได้รับรู้นะครับจะได้รับรู้ส่วน FC ท่านเก่าต้องขออภัยนะครับแต่ก็ดีใจครับที่นะครับผมเข้าใจและให้โอกาสสำหรับ FC ท่านใหม่เข้ามาเห็นและจะได้รับรู้รับทราบที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ครับเมื่อนะครับผมสายออกกำลังกายนั้นเข้าไปที่นะครับผม10 ครั้งใน7หน่อยครับผม ก็เป็นนะครับตัวช่วยที่ดีนะครับสำหรับสายออกกำลังกาย ทีนี้เรามาดูส่วนของ คู่เจาะครับ คู่เจาะตรงนี้15คู่เจาะนี้ใช้ได้ตลอดทั้งวันนะครับผมนะตลอดทั้งวัน นะครับ ก็ผมเน้นให้6คู่6คู่นะผมดึงมาข้างล่างนี้นะครับ6คู่ตามที่ขีดเส้นใต้นะครับ ผมเน้นไปที่นะครับ46 47 48 67 68 78ตรงนี้นะครับ6คู่6คู่เข้าไหมครับผมเข้าไปที่46พิและ64ปกนะครับผมนะครับ ส่วนคู่ที่ผมไม่ได้เน้นตรงนี้เป็นชุดเต็มนะครับไม่ได้เน้นนะครับ เข้า 61V นะครับ คู่เต็มนั้นใน7นะครับใน7หน่อยนั้นเข้า3คู่เจาะนะครับ3ครั้ง ส่วนชุดชอบมากนะครับผมชุดคัดเน้นนะครับ เข้าไป2คู่เจาะนะครับผม นะครับผมก็ดีใจ FC ด้วยครับส่วนสายออกกำลังกายนะครับผมก็นี่ครับ4มา5ครั้งนะครับ แล้วก็6มา2ครั้ง นะครับเข้ากับ7ครั้งนะครับใน7หน่อยนะครับใน7หน่อย นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจ FC พี่น้องทุกท่านด้วยครับผมนะครับที่ นะครับนำไปใช้งานและเกิดประโยชน์อ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งครับมี FC พี่น้องบางท่านนะครับคอมเมนต์มาบอกว่าอาจารย์ชุดข้างบนนี้เป็นชุดเต็มนะครับนอกจากใช้กับหน่อยต่างๆได้ในตลอดทั้งวันแล้ว หนูเอาไปใช้กับ ต่างๆตลอดทั้งวัน พี่เอาไปใช้กับต่างๆตลอดทั้งวัน ลุงไปใช้ต่างๆทั้งวันป้านำไปใช้ต่างๆทั้งวัน ปรากฏว่านะครับผม นะครับ สามารถนำไปใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ทำนะครับผม นะครับ ต่อยอดต่างๆได้นะครับอันนี้ผมพูดให้ฟังนะครับเผื่อ FC ท่านใหม่จะทำสถิติเพราะผมก็เน้นให้ชอบให้ FC พี่น้องทำสถิติอยู่แล้วนะครับผม นะครับ สลับนะครับตรงชอบมากนี่คือเป็นสายประหยัดนะครับประหยัดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นพิจารณาด้วยนะครับในการรับชมรับฟังนะครับเอาละครับทีนี้มาดูแนวทางของวันที่21ครับ แนวทางวันที่21เป็นอย่างนี้ครับ ผมวางสายออกกำลังกายไว้นะครับผม890นะครับ890แต่มาดูตรงชอบมากครับ3ตัวผมดึงลงมานะครับเหลือ2ตัวนะครับในสายประหยัดนะครับผม ทีนี้นะครับผมในสายประหยัดนี้ FC พี่น้องก็โฟกัสไปที่นะครับที่ผมขีดเส้นใต้ นะครับ ว่านะครับชอบไหมนะครับ ถ้าไม่ชอบ FC พี่น้องก็เอา15ชุดนี้ครับไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นนะครับ วิธีการใดที่จะเป็นประโยชน์กับ FC พี่น้องนั่นแหละครับลองดูนะครับ นะครับ แต่ส่วนของนะครับที่ผมคัดมาให้นี้นะครับ ถือว่าเดินค่อนข้างดีนะครับผมให้ไปประมาณสัก80นะครับ 80% นะครับ แต่ผมไม่ให้ FC พี่น้องเชื่อนะครับถ้าท่านไม่ ทำสถิติสัก7วัน8วันว่า พอจะนำไปใช้งานและเกิดประโยชน์กับท่านไหมนะครับผมนะครับ ก็นะครับผมอยากจะกล่าวว่านะครับทุกอย่างที่ผมนะครับนำมาเสนอนี้นะครับผมอย่างสูตรข้างบนนี้ก็เดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดทั้งปีนะครับผม จึงอยากให้ FC พี่น้องนั้นเปิดใจแล้ววิเคราะห์ตามแล้วก็ลองทำสถิติดูครับผมจะได้เป็นประโยชน์กับ ทุกๆท่านนะครับผมก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม นะครับ มัดรวมแนวทางฮานอยนะครับผมของวันที่ 21 สิงหาคมก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะครับเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านนะครับผมกลับไปถึงบ้านผมก็จะนะครับประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะครับผมไลฟ์สดนะครับแนวทาง แนวทางลาวนะครับลาวพัฒนาและนอยรวมกันนะครับผมนะครับในไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะครับ ส่วนคลิปนะครับผมรัฐบาลไทยก็นะครับเหลืออีก2คลิปนะครับ ว่าจะคลอดออกมาแบบไหนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม อีกช่องทางหนึ่งผมทำ TikTok ชื่อเลขนาคราชนะครับผมฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับผมนะครับ ผม ก็ขอนะครับผมท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจ FC พี่น้องครับผมนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและกดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมก็ขออวยพรให้ FC พี่น้องทุกท่านนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ขอทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ